สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลด จี ที เอ กันนะครับ
อยากเล่นแก้น้ำตานะ
อย่างแรกเข้าไปที่โหลดเกมนะครับ
มันก็เองก็มี
แล้วก็รอให้เน็ตมานะครับ ก็เน็ตผม
โหลด
เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ
ฉีดมาแล้วเจ็ดสิบสองเอง
ก็รอเอา
แม่เดีย
ก็รอนะครับ มาสอนโหลดเกม
โอ้ยอย่านอน
รถแข่งครับ
นอนไปสายอีก
นี่ครับ
วันมีวันนางลอยกระทงอยู่
รถ
มั่ว
แข่งนะครับ
กลับมาเมืองกีฬา
อย่าไปโลกขอหลอกอย่าไปคนหลอกดูบอยากเลี้ยงตาล นะคะทุกคน
แม่ลาบอก ชื่อไปชื่อว่าลอยกระทงอยู่เนี่ย เราไปดูได้เลย โอเค
นี่นะครับก็ทำไปทำ
ไปมาโหลด
นี่เลยนะครับ
วันลอยกระทงนี่
ก็
เห็นปะ
ติดตามกันนะครับทุกคน
หลงไปลอยกระทง
แล้วก็ เห็นน้องๆเขาถามว่าโหลด จี ที เอ อย่างไรปะพี่พาไปโหลดก็ได้ นะก็พิมพ์ G
ออกไปเลยต้นมือมือ
G A
เขาจะไปเลยอีก
แต่ผมโหลดแบบนี้กันนะคะทุกคน
เอาใหม่เอาใหม่ ต้นมันลอยกระทง
ขออนุญาตไปก่อน
ให้จะไปเลยอีก
แล้วก็มันก็ขึ้นแบบนี้นะครับพอขึ้นแบบนี้ก็ รอนะครับ
อีก
ทุกคนไม่ต้องไปสมัครก็ได้เลยนะครับ หรือว่า เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีรถ ให้ทุกคนเลือกว่ารถเอารถมาใส่แต่งหรือว่าไม่เอารถมาใส่แต่งแบบนี้นะครับ ก็จะเอารถกระบะแต่งด้วยไม่เอานะครับ อย่างแรกก็รอกันนะครับทุกคน บางคนไม่มีเหมือนที่ผมพูดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ
เกิด
ก็ไม่ต้องเสียใจมากเลย
เบอร์เกอร์ตี
ทุกคนก็ไม่ต้องเสียใจถ้าทุกคนเสียใจนะครับ
ไปเกิด เบอร์เกอร์ตีนมา เราต่อเอา ไหนดูสิบ่
ผม
ไปเล่นมาเพื่อน
จะให้ทุกคนนำอันนี้เข้าไปนะครับ
มาเอา
บางวันทุกคนได้ นี้ใช่ไหมครับ
เอาบอมึงจะเอากูบอมึงจะเอาบอมึงจะเอาบอ
ปึ๊บ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้สองอันเลยแบบนี้
จะเอาบอ
ผมจะไม่
อีป้าต้น เอาวะเอาเอา เอาเอา
ได้ทุกคน
โอ้ยบักตาย
ครับทุกคนเราไปดูในใต้คอมเมนต์กันได้เดี๋ยวผมจะเอาลง
รถยิงกูล่ะ
ยูทูบ นะครับ ผม